เฮ้ยมองมาเช มาเชเงิน
ไม่เดี๋ยวก็เปลี่ยนครับ
มีเสียงรถใครอ่ะ
มาเชสำรอง
แก๊งอะไรอะพี่แก๊งอะไร มาดิรอเล่นรอเล่นรอรับฝั่งไหนฝั่งไหน
จำปีเก็บไปเลยจำปีเก็บไปเลย
มาขึ้นหน้าฝั่งนี้ไม้ไปฝั่งนู้นไม้ฝั่งนู้นไม้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งบีบีไปดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เขามาแล้ว
ดันขึ้นไปใหญ่เขาเซตดิดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปใหญ่เขาเซตใหญ่เขาเซตดันขึ้นไป เล่นเลยใหญ่เขาเซต
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ใหญ่เขาเซตเล่นไปเลยเล่นไปอุ้มเพื่อนมาชุบ
ไปเล่นไปเล่นไป เพื่อนชุบหน่อยไม่ได้ชุบหน่อยไม่ได้ชุบ
ตายนะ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  วินกูตายง่ายไปปะ ทำไมมันถึงทีเดียวเลยวะ
ไปอีกไปอีกไปอีก ไล่เลยไล่เลย ที่เหลือไม้ไปไม้ไปตรงอื่นไม้ไปตรงอื่นไม้ออกเลยไม้ออกฉลามสองคนพอบีบีเล่น
ข้ามไปหน่อยข้ามไปหน่อย
ข้ามไม้ออกไปเลยไม้ออกไปปล่อยฉลามปล่อยฉลามไม้ไม่ต้องยุ่งปล่อยเลยปล่อยเลย
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาข้าม
ฉลามเดียวฉลามเดียวไม้ไปตรงนู้นไปช่วยไปคุมกันกับพอเลยไป
พี่เขาน่าจะเกิดนะ เกิดล้อเล่นคนหนึ่งข้ามไปตัวตีคน วาเล่นไก่ตู้ เล่นไก่ตู้หน่อย
ข้างในอ่ะในรั้ว
ปุ๊บปุ๊บนะสวย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ในรั้วในรั้ว
พี่ดวงออกพี่ดวงออกผมกับบีบี ปล่อยพอปล่อยได้ยังมาหมดแล้วปล่อยปล่อยปล่อยบีปล่อยไปบีปล่อยไปปล่อยเลย ปล่อยปล่อยพี่ดวงปล่อย
ของครับของครับโอ้ยพี่
เฮ้ย
หมี
โทษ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 ครับโทษครับ